เทศบาลตำบลสมอทอดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดพิธีรดน้ำดำหัวนายกองตรีพรพงษ์ไหนแพงชาญชัยภัทรถากูลนายอำเภอบึงสามพันเป็นเป็นประธานนายทวีศักดิ์อินทรานุกูลนายกเทศมนตรีตำบลซับสมอทอด พันตำรวจเอกเกรียงไกรรินทพลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันนางสุภัตราพรตั้งประเสริฐศรีรองนายกเทศมนตรีตำบลซับสมอทอดนายมรกตลิ้มสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีตำบลซับสมอทอดและเจ้าหน้าที่เทศบาลหัวหน้าหน่วยราชการชมรมผู้สูงอายุกรรมการชุมชนและกรรมการมูลนิธิสว่างบึงสามพันธรรมสถานชาวตลาดเข้าร่วมกันอย่างครบครันและมีอาหารต้อนรับ มาชิกทุกท่านนอนหน้าศูนย์ป้องกันภัยเทศบาลตำบลซับทอดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนข่าวโดยนายบุญเลิศพุทธเจิญเจ้าของไร่มะขามหวานชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ร้านแจกไดนาโมแอร์ตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพภาคเหนือบ้านราหุนอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด สอง เก้า สี่ หก เก้า สาม สาม ศูนย์ จิรพัฒน์บวรกุลแดง บึงสามพันผู้สื่อข่าวเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน